โห มาลีมาเขียนพื้นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยดูดิสีเทียนเต็มพื้นเลย หลักฐานคามือ ทุกคนกักตัวโควิดรอบเนี้ยแม่เครียดมากเลยค่ะ แอบรู้สึกว่าบ้านเราอ่ะมันมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายเละเทะรกเต็มไปหมดเลย บ้านเรามีกุมารทองด้วย ตายแล้ว อุ้ยกุมารทองเจ้าขา วันนี้ออกมาเล่นอะไรเจ้าคะ นั่น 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 กุมารทองอยากได้แมส นั่น อะไรเนี่ยทำไมบ้านมันรกขนาดเนี้ย เอ้า บ้านนี้มันมีกุมารทองแล้วเนี่ย เอ้า โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะคะ เอ้า กุมารทำอะไรน่ะ ไปไหนนี่ เอ้า ไว้ไงล่ะกุมารลื่น เนี่ยนะคะ ลูกเราก็เป็นวัยกำลังซนเลยมารีแบบว่ารื้อค้นทำความรกทำความวุ่นวายให้แม่ทั้งวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสีเทียน เป็นคราบอาหาร แม่ก็ต้องทำความสะอาดเองค่ะ แล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าการทำความสะอาดเนี่ยมันแบบยุ่งยากมากกว่าที่เราจะ กวาดกว่าที่เราจะถู เฮ้ยมันหลายขั้นตอนมากเลย แม่แบบเวียนหัวมากเลยในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้อุ้มมีตัวช่วยใหม่ที่จะมาทำให้เราสามารถทำงานบ้านได้ง่ายขึ้นกันค่ะทุกคน นั่นก็คือตัวนี้ Bissell Vac and Steam เป็นเครื่องดูดฝุ่นพร้อมถูพื้น และก็ฆ่าเชื้อโรคได้ในขั้นตอนเดียวกันเลยค่ะ ไม่ว่ามารีจะทำรกไม่ว่ามารีจะทำเลอะเทอะเพียงแม่อุ้มมีตัวนี้เครื่องเดียวนะคะ บอกเลยว่า สบายเลยค่ะ ใช้เพียงน้ำเปล่าปลอดภัยแล้วก็ไร้สารเคมีด้วยนะคะทุกคนลืมขั้นตอนการทำความสะอาดแบบเดิมๆไปได้เลยที่เราจะต้องกวาดบ้านก่อน แล้วก็ใช้ไม้ม็อบใช้น้ำยาถูพื้นที่มันเป็นสารเคมีแล้วมันก็จะตกค้างอยู่ตามพื้นนะคะ ยิ่งบ้านไหนที่เป็นเบบีที่เขาจะต้องอยู่กับพื้นบ่อยๆ ต้องมีการคลาน ต้องมีการกลิ้งตัวอยู่บนพื้นนะคะ สารเคมีจากน้ำยาถูพื้นเนี่ยมันก็อาจจะตกค้างแล้วก็เป็นอันตรายต่อลูกได้นะคะ คือถ้าเป็นตัวนี้นะคะ มันก็จะตอบโจทย์แม่บ้านที่มีลูกเล็กๆ ฟังก์ชันเด่นของเขาที่แม่อุ้มชอบมากๆนะคะ ก็คือฟังก์ชันดูดฝุ่นพร้อมถูพื้นในเวลาเดียวกันนะคะ ขั้นตอนการใช้ก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงเราเติมน้ำเปล่าลงไปในช่องนี้ ในการถูพื้นของ Bissell Vac and Steam นะคะ เราจะถูพื้นด้วยระบบ Flash Heater Technology ที่ผลิตไอน้ำที่มีอุณหภูมิสูงสุดถึง 95 องศา ทำให้สามารถฆ่าเชื้อโรคได้สูงสุดถึง 99.99% ที่สำคัญการที่ไอน้ำออกตลอดเวลานะคะ มันก็เหมือนเราใช้น้ำใหม่ถูพื้นตลอดเลย ทุกคนรู้ไหมคะ ช่วงนี้อ่ะมารีอ่ะเขาอินกับการวาดรูประบายสีมากยิ่งเป็นสีเทียนนะ ช่วงนี้มารีชอบเล่นมากๆเลยนะคะ เอา เห็นนะ มารีแม่เพิ่งทำข้างบนเสร็จ มาเขียนพื้นแล้วเหรอ โห มารีมาเขียนพื้นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยดูดิสีเทียนเต็มพื้นเลย หลักฐานคามือ มาทำหน้าใส่ซื่อใส่แม่อีกนี้ พี่ใช้หมดอะไรเนี่ย
ไอ้น้ำเราถูด้วยไอ้น้ำ
เฮ้ย แค่รอบเดียวก็จางเยอะแล้วอะ
เป็นไงล่ะ
เอาถูเลย เอาให้สะอาดเลย นี่จะให้ดีนี่ถูไปใต้พื้นลูกด้วยเนี่ย ไอ้ที่เราปูไว้เนี่ย
อ่ะงั้นหนูเป็นไง
สกปรกมาก เฮ้ย มันเหมือนไม่มีสีมาก่อนเลยอ่ะเอ้ยดีมาก ไม่ร้อนละค่ะ นี่ไม่ร้อน เฮ้ย สะอาดเลยอ่ะ Amazing จากเหตุการณ์ที่เห็นไปใช่ไหม นอกจากคราบสีเทียนยังไม่พอนะคะ เวลากินข้าวเนี่ย เจ้ามาลีคือแบบ ไม่รู้บ้านอื่นเป็นไหมนะ แต่บ้านเนี้ยชอบโยนอาหารลงบนพื้นมากๆค่ะ แล้วเวลากินนะ เอาให้ดูเลย เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เอาทำไมเคลี้ยงเนี้ย
เอา ทุกครั้งที่กินข้าวมาลีก็จะเคลี้ยงอาหารแบบนี้ทุกมื้อ
นี่ไม่ใช่อาหารเธอด้วยนะ
ของป้าปานั่นกุ้งของป้าปานะมาล
เอ้ยนั่นกุ้งดูสิ
ี
ถึงแม้ว่าเราจะเอาเนี่ยทิชชู่เช็ดเนี่ยเป็นทุกบ้านดูมันจะเป็นคราบๆเงี้ย ตัวนี้ไม่ต้องใช้น้ำยาด้วย
เฮ้ย หายเลย
มันสามารถขจัดความมันได้ด้วย เพราะมันเป็นไอ้น้ำร้อน เราไม่ต้องใส่น้ำยา ไม่มีสารเคมี ไม่ว่าจะกินแล้วเราก็เอาขึ้นหน้า เปื้อนหน้าทั้งหมด และที่สำคัญคราบอาหารที่มันลงพื้นนะคะ มันก็จะมีคราบความมันที่เวลาเราเช็ดเช็ดเช็ดนะ มันจะไม่ค่อยออก แต่เวลาที่เราใช้ Bissell Vac and Steam นะคะ มันสามารถขจัดคราบความมันของอาหารที่ติดตามพื้นได้ด้วยเป็นอย่างดีเลย แต่ว่าเราต้องเก็บอาหารชิ้นอาหารขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วเวลาที่มาลีนะ กินขนมกินไม่พอ เหตุการณ์กินขนมของมาลีอ่ะก็เป็นอย่างเงี้ย มาลี
มาลี
กินขนม
หกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย แล้วทำไมมันต้องโปรยลงพื้นด้วยเนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานของ Bissell นะคะ นอกจากที่เราจะดูดพร้อมถูพื้นในเวลาเดียวกัน เราสามารถถูพื้นอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าดูดอย่างเดียวก็ได้ เวลาที่ลูกเราทำคราบขนมหกลงพื้น คราบช็อกโกแลต เราไม่ต้องการดูด เราก็ใช้แค่โหมดถูพื้นด้วยไอน้ำนะคะ มันก็สามารถแบบว่าฆ่าเชื้อโรคไปด้วย แล้วก็ขจัดคราบความมันไปด้วยนะคะ แต่ใดๆที่หลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันทั้งดูด แล้วก็พ่นไอน้ำถูพร้อมกัน แล้วไอตัวเศษฝุ่นที่มันดูดเข้าไปอ่ะ มันจะไปเหนียวติดข้างในทำความสะอาดยากหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีถังเก็บฝุ่นที่มันเป็น dry tank ที่มันจะช่วยลดความชื้น เพราะฉะนั้นฝุ่นที่เราดูดเข้าไปนะคะ ก็จะไม่เป็นก้อนติดอยู่ข้างใน สามารถเคาะทำความสะอาดออกมาได้ง่ายๆเลยค่ะ Bissell Vac and Steam นะคะ ก็สามารถใช้งานได้บนพื้นผิวเรียบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ลามิเนตแบบนี้ พื้นกระเบื้อง หรือว่าเป็นพื้นไม้ปาเก้แบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับแม่อย่างเรานะคะ ที่ต้องทำงานส่วนตัวไปด้วย แล้วก็ต้องดูแลลูกน้อยไปด้วยทำงานบ้านไปด้วยการที่เรามีตัวช่วยดีๆนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตในการทำงานบ้านได้มากขึ้น มีเวลามาทำงานของเราได้มากขึ้น มีเวลาดูแลแบบมีเวลามาทำงานของเราได้มากขึ้น แล้วก็มีเวลาดูแล เราก็จะมีเวลา เราก็ เมื่อเราลด เราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่ลูกเขาจะรื้อทำรกทำเปื้อนทำสกปรกนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะคะ และอีกอย่างการที่ลูกได้ทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ กินข้าวเองช่วยเหลือตัวเอง มันต้องมีความรกมีความเลอะเทอะอยู่แล้ว แต่มันก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ในการช่วยเหลือตัวเองนะคะ และยิ่งช่วงนี้นะคะโควิด -19 กำลังระบาดนะคะ เราก็ต้องดูแลความสะอาดของทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะพื้นบ้านของเรานะคะ ก็ต้องมีความสะอาดปราศจากเชื้อโรค และเจ้า Bissell Vac and Steam นะคะ ก็มีไอน้ำความร้อนสูงที่สามารถฆ่าเชื้อโรคบนพื้นทำให้เรามั่นใจว่าบ้านเราอ่ะจะปราศจากเชื้อโรค แล้วก็ไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะ ตอนนี้เขามีโค้ดส่วนลดโค้ดนี้ที่จะลดราคาจากโปรโมชั่นลงอีก 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวยังไงอุ้มจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ไว้ด้านล่างเนาะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย